F I stand เป้าหมายทางซ้าย Ready up หยอดจาน เก็บปืน กลับมาสู่ท่าเดิม เป้าหมายทางขวา Ready up อยู่ท่าเดิมครับ เป้าหมายด้านหลัง มือจับปืนแล้วครับพร้อมใช้แล้วครับ Ready up มาท่าพับปืนเก็บปืนเข้าซองแล้วกลับไปอยู่ท่าเดิม แถวตรง ซ้ายอึ้ง F I stand เตรียมใช้อาวุธ พอผมบอกว่าเคลื่อนที่ให้พูดตามนะครับว่าเคลื่อนที่แล้วก็ไปเลยนะครับ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ ไปเลยครับ เป้าหมายทางซ้ายยิง แล้วก็เดินต่อครับ เป้าหมายทางขวายิง หยุด พักปืน เก็บปืนกระซอง ขวาอึ้ง เขาให้ทำเท่านี้แหละครับ ต่อไปเป็นท่า พวก จับล็อกครับ แถวหนึ่งแถวสามกลับหลัง จับคู่กันนะครับจับคู่กันครับ ท่าบิดวงนอกครับท่าบิดวงนอกจังหวะที่หนึ่งก้าวเท้าซ้ายเข้าไปแล้วก็เอามือขวาไปจับก่อนครับทางไหนทำก่อนครับ หันหน้าเข้าโรงพักทำก่อนครับหันหน้าเข้าโรงพักทำก่อนเอาปิดจังหวะครับก้าวเท้าซ้ายเข้าไปครับ มือขวาไปจับข้อมือ จับคว่ำครับจับ จับคว่ำครับ เอามือขวาจับครับมือขวาจับ มือขวาจับครับ มือขวาจับ ต่อไปดึงเข้ามาท้องตัวเองครับ ดึงเข้ามา ท้ายมือมือซ้ายจับครับ จับช่วยแล้วก็คว่ำลงเลยครับ เอาคว่ำลงครับ หักลงเลยครับนอนลงเลยครับ นอนลงแล้วพลิกแขนขึ้นมาครับพลิกแขนขึ้นมาเข่าทั้งสองข้างด้วยไหมครับ นำแขนเข้ามาตรงกลางเข่าเข่าสองข้างครับเข่าสองข้างเนี่ยไปเนี่ยแขนไว้ครับยกแขนขึ้นตรงกลางครับ เอาเข่ามาอยู่ที่เข่าหนึ่งครับ เข่าคู่ครับเอาเข่าคู่ครับเข่าคู่ดึงมือขึ้นครับ
เอาเต็มที่เลยน้องเต็มที่เลย
เฮ้ยไม่ได้ไรไม่ได้ไร
นวดครับนวดครับ เห็นมาผู้ใหญ่กับเต็งลงเต็มที่เลยอ่ะ
เข่าคู่ครับ เข่าเข่าทั้งสองข้างต้อง เต็งไว้เลยครับทับไว้เลย
นวดครับนวดได้เลย
ลุก เอาใหม่ครับเอาใหม่ บิดโค้งนอกจังหวะหนึ่ง ครับ มือขวาครับมือขวาไปจับเลยครับ ต่อไป มือซ้าย มือซ้ายจับช่วยครับ มือซ้ายจับมือช่วยหักลงเลยครับหักลงให้ล้มครับ ให้เอาเข่าทั้งสองข้างหนีบแขนไว้ครับ